ของทางวณิชยาเสียไปนิดนึงค่ะ
ครับ สีมาเซตขึ้นมาคราวนี้ทำได้สวยนะครับ ครับ
นี่แหละค่ะถ้าบอลเร็วทำงานนะคะของฝั่งนครราชสีมาอำพร
ครับ
หญ้าผาวิ่งไหลยาวมาตีแบบไม่มีบล็อกเลยค่ะบล็อกขึ้นไม่ทันค่ะค่ะพยายามจะบล็อกแล้วนะคะ
ครับ กลายเป็นนักสีมานี่นำอยู่นะครับ4-3 พัทยาเสิร์ฟต่อครับ ครับนี่ล้นขึ้นมาตีใส่เลยครับ
ตัวเซตอยู่หลังค่ะ
ครับ
โสระยานะคะพยายามจะกระโดดขึ้นหลอกเฉยๆค่ะแต่ว่า
แต่ว่า ในตอนนี้ต้องต่อเนื่องนะครับต้องพยายามเล่นให้ต่อเนื่องชอนโมสีเสิร์ฟจี้เข้าหาชวานโคงยศครับขึ้นมาหยอดสวยมากแต่ว่ายังรอได้ทันนะครับชชอนต้องฟรีบอลมานะครับคราวนี้ขึ้นมาแล้วยกขึ้นมานะครับแต่ว่าบล็อกสวยจริงๆครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เขาเริ่มจับทางได้แล้วนะคะสำหรับนครราชสีมาคือบอลส่วนใหญ่จะเล่นบอลวายตำแหน่ง4หน้าซ้ายมากกว่าค่ะ
ครับ
เราจะสังเกตเห็นว่าหน้านี้แทบจะไม่เล่นบอลเร็วเลย
เจ้าบ้านนะครับ เสิร์ฟมาครับยังรับได้ลูกนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ตีมาไปติด ครับ ต้องฟรีบอลไปก่อนนะครับสรพรคงยศแล้วเซตขึ้นมาสวยมากนะครับ อัมพร
เยอะค่ะ
ความผิดพลาดในเซตนี้ของสุพรีมนี่มีเยอะมากนะครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะพอเริ่มจับค่ะ
สวยมาก ครับบีบเข้ามานะครับ 15-16 ครับกุยมันเสิร์ฟยุพายังรับได้สวยมากแล้วขึ้นมาตีครับติดบล็อกยกไว้สุดก่อนครับก่อนที่จะเคาะข้ามมาและ จากนี้ ตีผ่านบล็อกไปครับไปตรงตัววิชยาพอดีทิปข้ามไปก่อนนะครับคราวนี้ตีบอลเร็วซ้ำอีกครั้งหนึ่งไปตัวของ ผู้เล่นน้องซิมาเลยครับ ยกให้มาครับเคาะข้ามมาเลยแล้วจาก3 เมตรลูกนี้แต่ว่าโอ้โหไปเล่นยากครับ ไปเลือกเล่นยิง3 เมตรนะครับให้กับวิลาวันครับซึ่ง บล็อกเขารออยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะตรงกลางด้วยนะคะ
นี่ครับโอ้โห
คือก็ต้องยอมรับค่ะเพราะว่าหน้านี้ส่งพัชราพรลงไปเล่นนะคะซึ่งเป็นตัวเล็ก
ครับ
ตัวเซตก็เลยมั่นใจทางวิลาวันมากกว่า
ครับ
ค่ะ
จะลืมครับว่าที่ <laughs> อัมพรย่าผานี่ก็สูงอยู่แล้วนะครับโอ้นี่เป๋เลยเปล่า
ค่ะ
แล้วตอนนี้อัมพรขึ้นมาทำได้สวยมากครับ
เนี่ยค่ะ
โอ้โหต้องชมเลยครับ2 คะแนนนี้ต้องให้เลยครับอัมพรเล่นได้ดีมาก
เราถ้าโคราชสังเกตดีๆนะคะนิ่งๆหน่อยจะเห็นเลยค่ะหน้าลุกหน้านี้จะง่ายเพราะว่าพัชราพรอยู่
อันนี้ห้ามนั่งนะต้องยืนอย่างเดียวนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับมาดูต่อเขาจะปิดเซตได้หรือเปล่าครับสุพรีมแต่ว่าสวยมากนะครับอัมพร
ช่วยน้องๆได้นะคะอำพร หญ้าผาแม้ว่าค่ะ
มันเสียดายตรง ลูกเสิร์ฟ
ใช่สองลูกค่ะ
โอ้โห วันนี้กลายเป็นฟาตูดิวซึ่งเล่นไม่ออกนะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกนี้กดสวยมากครับ เกือบจะพลาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังแก้ไขปัญหาได้ครับ
ค่ะ
นี่สูสีมากเลยนะครับสูสีตั้งแต่เซตแรกเซตที่
เซตแรก
4-3 พิรวัน ครับขึ้นมาตรงนี้ ไปใส่บล็อกเลยครับ พรยภา17นะครับ การแข่งขันในเซตที่4เสิร์ฟลงด้วยครับโอ้โห9ครับ สุพรีมต้องการอีก3คะแนนนะครับจะปิดเซตนี้ครับจะไล่ขึ้นมาเป็น2เซตเท่ากัน
แล้วโคลอี้อยู่หน้าด้วยนะคะหน้านี้
ครับ ยกขึ้นมาติดบล็อกนะครับตีใส่บล็อกเลยครับ20-22
จากบอลเร็วของทางอำพร หญ้าผา
ไป พัฒนากรเสิร์ฟ มาครับยกขึ้นมาชัชออนยังเหนียวครับโอ้โหรับข้ามไปฝั่งนู้นชัชออนอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ไกลเคาะไปแล้วเดินโดนสวนนะครับ เซตให้มาแต่ว่า ไปโดนอำพร หญ้าผานะครับซึ่งสูงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ แต่ก็เนี่ยค่ะพิลาวันพยายามจะบอกน้องๆนะคะว่าไม่ต้องกังวล กี่แมตช์